แล้วลูกไอติมนะลูก
ใครใครเลี้ยงแนวเนี้ยหมูกะทะแม่เลี้ยงเหรอ
พอแล้ว ทำไมกินเยอะจัง
แม่เลี้ยงเหรอ
มาแต่แม่ให้แม่ให้มา
วาย
หยุดไม่ได้
ตับหมู แล้วก็ลูกกุ้งนี่หว่าวันนี้ไม่ได้กินกุ้งตัวใหญ่กินลูกกัน <laughs> โอ้โหปานีเบาหวานนะครับอย่ากินเยอะ ไม่มี
ไปไป
แกะกินเองเป็นป่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแกะให้เดี๋ยวก่อนมันร้อนอยู่
เยี่ยมมันหล่มเส้นหมออยู่
มันร้อนอยู่ลูกแป๊บนึง ใจเย็นๆ นะมานั่งข้างๆพ่อก่อนมา เออ โอ้ยจะมือใหญ่โอ้โห
โอ้ยหอนหนาเกีย
โอ้โหปานี
ตายตายตายบุคุ้มค่าจิ้มค่าฝาเลยนะ
ลูกกินสักสี่ห้าคำก่อน
อืม
กินให้มันหายไอ้เป็นอัน
แบบแม่ อืม
เบาหวานขึ้นเบาหวานลง
มีสามมุด
กับว่ากับว่ากินก้อน
อืมเดี๋ยวนี้เขากินอาหารด้วยกันบ่อยสองเวตาแม่ยาย เขากินบ่อยถ้าวันวันเสาร์วันอะไรเงี้ยเขาก็จะเพราะว่าเขาไปบางใหญ่เขาก็บางใหญ่มันที่กินเยอะไงเพราะบ้านแม่เขาอยู่บางใหญ่
ไฟบางใหญ่เหรอ
บ้านอยู่บางใหญ่
อ๋อบ้านบ้านพุทธาสาม
เออแถวนั้นแหละเขาก็แบบว่าโอเคหน่อย
วัดเดี๋ยวก็
วัดอะไรไม่รู้
วัดเดี๋ยวก็หนึ่งพุทธสาม
มาเร็วๆมาเร็วๆ
มานี่ดิมานี่ดิ
แบกผู้เดียวนี่แหละเมื่อไหร่ยังวะ
แม่กินโชว์หน่อยดิ
โอ้ยแม่เบิดไลฟ์บล็อกแล้ว
ลำไยอ่ะลำไยค่ะ
อ่า โอ้โห
เดี๋ยว
ไม่เอากินเลย
นี่ค่ะกุ้งค่ะ กุ้งค่ะคุณ
อืมอืมอืม ลูกกุ้งมากกว่า
กุ้งค่ะอร่อยนะคะแต่ไม่มีหัวค่ะ หัวหลุด
ให้วินกิน วันนี้วินกินกุ้งนิดเดียวเอง
นิดเดียวบ้าอะไรดูแกะดิ
กินกี่ตัวละ
ถ้ามีกุ้งก็ใหญ่ค่ะเนี่ยถ้ามีหัวก็ใหญ่ค่ะ
เยอะแล้ว เอาของเรามีตัวใหญ่ตัวหนึ่งอยู่นะ
<laughs>
อยู่ในถุงอะ เดี๋ยวไปหาในถุงมัน
นี่อะไรวะใครเอาหมูมาเลี้ยงตรงนี้วะ นี่อะไรลุงลูกอันนี้ใครใคร อะไรอ่ะ ฮะ มี่เหรอ ไอ้มี่เหรอ
นี่ไง
หมาใครลูก
อันนี้แม่มัน แม่
ไหน
อันนี้แม่มัน
อันนี้แม่มัน
เมื่อกี้หลานมัน
อันนี้ลูกมัน
<laughs> ไหน
สองตัว
โอ้แม่กินไม่หยุดเลยวันนี้